ผมไปเห็นนะครับช่องข่าวช่องหนึ่งนะเขาบอกว่าคุณหญิงสุดารัตน์นะครับเกยุราพันธ์นะฮะ แฉแฉตำรวจบอกว่านะครับตำรวจเนี่ยเวลาจะไปจับ เว็บพนันคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกเนี้ย นะครับพอใกล้ๆจะเขาบอกเขาบอกอย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง นะครับสุดารัตน์นะแฉตำรวจเจอโทรศัพท์สั่งห้ามจับคอลเซ็นเตอร์ย้ำเป็นภัยปล้นเงียบ เป็นภัยเงียบปล้นคนจนปีละแสนล้านนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยให้สัมภาษณ์ในรายการเนชั่นสุดสัปดาห์ ถึงปัญหาการปราบปรามขบวนการคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ในประเทศไทยโดยเปิดเผยว่ามีตำรวจบางส่วนเล่าให้ฟังว่า แม้จะสามารถสืบสวนจนใกล้จะถึงขั้นจับตัวผู้กระทำผิดได้แต่กลับมีโทรศัพท์สั่งห้ามเข้ามาทำให้คดีต้องหยุดชะงัก คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าที่ฟังมากับหูน้องๆที่เขาเป็นตำรวจที่เขาดูแลเรื่องนี้เขาบ่นเลยว่ามันปราบไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพอเราจะจับได้สอบสวนใกล้จะถึง พอเราจะพอเราจะจับได้สอบสวนใกล้ถึงตำรวจไทยไม่ใช่ว่าไม่เก่งตำรวจไทยแม่งเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก แต่พอจะเข้าใกล้เผด็จศึกซะหน่อย เสือกมีโทรศัพท์มาแล้วเสือกมีโทรศัพท์มาแล้วก็ขอมีโทรศัพท์มาแล้วสั่ง เขายืนยันว่ามีจริงมันทำให้ทั้งคอลเซ็นเตอร์และทั้งพนันออนไลน์ทั้งหลายมันยังอยู่ในเมืองไทย แล้วก็มาหลอกปล้นคนไทยเรียกว่าปล้น ปล้นภัยเงียบที่มาปล้นก็เรียกว่าปล้นภัยอ่าเดี๋ยวนะเรียกว่าปล้นเป็นภัยเงียบที่มาปล้นปีหนึ่งเป็นแสนล้านแล้วก็ปล้นคนจนทั้งนั้น พอมันปล้นคนจนมันก็ทำไงรู้ป่ะมันก็มาอวดรวยให้คนจนดูอีก ไอ้พวกเวรเนี่ยนะฮะ ผมจะบอกให้นะเรื่องนี้ที่พูดมาไม่เกินจริงหรอกครับ นะฮะในตำรวจผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยนะก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่เงินสดอะ เงินสดคุณนึกออกไหมเงินสดอะ นักการเมืองหลายๆคนนะครับก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน เว็บพนันนะครับคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ปล่อยเงินกู้นอกระบบ อย่างเงี้ยเต็มไปหมดครับ นะมันเอาเงินเนี่ยนะครับเงินพวกเนี้ยนะครับแล้วก็มาปล่อยกู้รายวันให้พวกคุณไงยี่สิบสี่วันนะ หรือไม่ก็ร้อยละสองต่อวันนะ ที่คุณกู้กู้กันนะครับ นะผมก็กู้ผมก็ผมก็มีหนี้ผมก็มีหนี้นอกระบบผมก็กู้นะฮะผมก็จะใช้คืนเขาไปหมดเลยครับ <laughs> นะครับมันก็เป็นแค่อย่างนี้ครับประเทศนี้นะ ตำรวจที่เขาจะทำงานเนี่ยนะครับ เขาก็เจอไอ้พวกที่มันใหญ่กว่านะครับโทรมาสั่ง นะครับโทรมาสั่งนะครับถ้าไม่ทำตามก็มีผลต่ออนาคตนะครับลูกคือต้องคุณต้องเข้าใจตำรวจก่อนนะ ตำรวจเล็กๆอ่ะนะครับเขาก็ต้องกินต้องใช้นะครับครอบครัวต้องครอบครัวมีลูกมีเมียมีครอบครัวต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะครับไม่ยุ่งดีกว่าอ่ะกูไม่ยุ่งก็ได้อ่ะงั้นพวกมึงก็ทำของพวกมึงไปนะครับแต่ผมจะบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะเขารู้กันทั่วแหละเขารู้กันหมดแหละนะครับผมเนี่ยก็รู้จักไอ้คนทำเว็บพนันทำไมผมจะไม่รู้จัก <laughs> ทำไมกูจะไม่รู้จักแล้วกูก็รู้ด้วยมันจ่ายใคร แต่พูดพูดไม่ได้ไง พูดแล้วไงโดนฟ้อง เพราะว่าเราพูดลอยๆไม่ได้ครับต้องมีหลักฐานในการเผด็จศึกผมก็อยากได้เหมือนกันผมก็เอ้ยขอหน่อยเด มันก็ไม่กล้าถูกป่ะมันใครจะไปให้อ่ะมันให้มันก็โดนด้วยเดี๋ยววะถูกป่ะนะครับก็นี่แหละ ผมรู้จักคนเยอะนะจริงๆผมเหมือนจะไม่รู้จักใครแต่กูเสือกรู้จักคนเยอะว่ะแปลกคือเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบคบใครนะเป็นคนที่เพื่อนน้อยแต่เสือกเออแต่นับไปนับมาเพื่อนกูก็เยอะนะและเหี้ยๆทั้งนั้นเลย <laughs> คนเหี้ยๆทั้งนั้นเลยที่กูรู้จักเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าประเทศเนี้ยนะครับมันถึงได้อ้ำอึ้งเนี่ยว่าเนี่ยคนอื่นเขาปราบกันนะภูมิภาคนี้เขารวมตัวกันจะปราบคอลเซ็นเตอร์เว็บพนันไอ้บ้านเราแม่งอึกอักอึกอักไอ้เหี้ยจะทำอะไรก็ไม่ทำนะเมื่อเช้าผมเห็นคุณอะไรที่เป็นเหมือนเลขานายกอ่ะก็มาให้สัมภาษณ์แบบอึกอักอึกอักออกอ๋อทำอยู่ทำอยู่ทำแล้วทำอยู่ เอ๊ะตกลงมึงทำหรือยัง นะผมจะบอกให้ถ้าคุณอ่ะไฟเขียวจับให้หมดอ่ะ คุณลองไฟเขียวเด็ดจับแม่งให้หมดเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องเว้นหน้าไหนมึงรับรองกูรับรองเลยกูรับรองเลย แม่งได้เป็นร้อยเป็นร้อยเจ้าอ่ะ ไอ้ฟอกเงินไอ้พวกฟอกเงินไอ้พวกเว็บพนัน ฟอกเงินเว็บพนัน คอลเซ็นเตอร์มึงได้เต็มตำรวจแม่งรู้หมดแหละใครอยู่ตรงไหนแต่มันจะจับมึงเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ ผมอยากให้ท่านอนุทินนะ ถ้าท่านอยากจะลอยลำนะเข้ารอบเข้ารอบชิงนะ ท่านต้องปราบครับ ถ้าท่านไม่ปราบท่านก็จะไปไปคือ ถ้าไม่ปราบก็เท่ากับมีส่วนร่วมอ่ะถูกไหมแต่ที่ผมบอกอ่ะท่านปราบเถอะครับท่านลอยลำไปคนเดียวครับเดี๋ยวคือยังไงคะแนนผมจะบอกวิธีการให้นะผมจะวิธีการของผมนะ คือถ้าท่านเกรงใจเกรงใจพวกพวกนายทุนพรรคนะครับพวกพวกสสที่มันเอากลุ่มเอาก้อนมาซบท่านเนี่ยนะครับแล้วก็ขอตำแหน่งท่านเนี่ยนะครับแล้วก็ไปทำเรื่องเหี้ยๆพวกเนี้ย ตอนเนี้ยเป็นโอกาสของท่านนะท่านล้างไพ่แม่งเลย ท่านล้างแม่งเลยแล้วประชาชนจะแซ่ซ้องสรรเสริญท่าน ให้ท่านได้เป็นนายกในสมัยต่อไป แต่ถ้าท่านไม่ทำสมัยหน้าท่านอด ถ้าตอนนี้ถึงเวลาปราบเนี่ยนะครับมองโลกเราคิดบวกๆนะ ถึงเวลาปราบเนี่ยถ้าท่านจะเอาคะแนนเสียงท่านต้องปราบปราบแม่งให้แบบเหมือนสมัยคุณทักษิณแม่งตัดตอนคนขายยา เหมือนแม่งตอนนั้นน่ะทำแบบนั้นน่ะ คุณเชื่อไหมตอนนั้นตอนที่คุณทักษิณทำตอนนั้นน่ะไอ้เหี้ยตำรวจเนี่ยแม่งตัดตอนกันแบบ ตำรวจนักการเมืองแม่งสั่งตัดตอนกันแบบโอ้โห ไอ้เหี้ย เขาเรียกว่าตุยกันเป็นร้อยอ่ะ นะตอนนี้ถ้าทำอย่างนั้นก็จะเป็นเหมือนกันครับ เป็นเหมือนกันแล้วแล้วแล้วคุณเชื่อไหมว่านะครับภาพลักษณ์ของประเทศเราแม่งจะดีขึ้นทันที พลิกจากหน้ามือเป็นหลังหน้าหลังตีนเป็นหน้ามือ พลิกจากหลังตีนเป็นหน้ามือทันทีแล้วอีกสิ่งที่ผมจะบอกนะ ท่านอนุทินท่านเอาตัวรอดคนเดียวดีกว่าครับท่านเอากลุ่มที่ท่านเชื่อว่ารวบรวมคนที่ท่านเชื่อว่าแม่งแม่งโปร่งใสแม่งบริสุทธิ์อ่ะ เอาเฉพาะคนพวกนี้หนีไปด้วยครับ เอาเฉพาะคนพวกนี้หนีไปด้วยครับแล้วก็ตัดไอ้พวกนี้ออกให้หมด ท่านเชื่อผมเนี่ยเดี๋ยวจะมีสสคนอื่นเข้ามาซบท่านอีกเยอะให้มีให้ท่านเลือกแม่งจะมีคนให้ท่านแม่งเลือกแบบดีดนิ้วเอ้ยมึงกูเอามึงเอ้ยกูเอามึงมึงไปไกลตีนมึงไปไกลตีนอย่างนี้เลย คุณเชื่อผมเด็ ถ้าใช้วิธีนี้เรียบร้อยครับสมัยหน้าท่านไม่ต้องท่านไม่ต้องเสียตังค์เลือกตั้งเลย ท่านไม่ต้องเสียตังค์ให้ไอ้พวกนี้ไปซื้อเสียงเลย <laughs> ท่านทำอย่างนี้เลยแล้วท่านแบบคะแนนเสียงท่านจะมาถล่มทลายถล่มถล่มถล่มแล้วไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นเลยเล่นเรื่องนี้ก่อน เล่นไอ้เรื่องนี้ก่อนนะครับเล่นไอ้เรื่องนี้ก่อนเพราะถ้าท่านปราบปรามไอ้พวกไอ้พวกฟอกเงินนะไอ้พวกทุนเทาพวกฟอกเงินมันจะรวมถึงทุนจีนเทาด้วย มันจะรวมถึงทุนจีนเทาด้วยนะครับ ไอ้ใครที่บอกว่าอย่าอย่าใช้คำว่าจีนเทาจีนเทาทำไมอ่ะกูจะพูดอ่ะจีนเทาจีนเทาจีนเทาทำไมอ่ะ <laughs> ถูกว่า ก็คนก็ไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยมันเฮี้ยคุณจะให้ผมเรียกอะไรอ๋อพี่จีนพี่พี่จีนเตี้ยอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้นะครับ คือคนชั่วมันต้องปราบ ผมไม่สนใจผมพูดพูดพูดใหม่นะอดีตใครจะเป็นไงผมไม่รู้ปัจจุบันผมสนใจที่การกระทำที่ปัจจุบันของใครทำอะไรใครทำอะไรในปัจจุบันท่านนายกครับถ้าท่านท่านนะถ้าท่านถ้าท่านนะ มองไกลๆนะคิดเหมือนผมนะท่านทำเลยครับ ท่านอย่าปล่อยท่านกวาดกวาดทิ้งให้หมดไอ้พวกขยะไอ้พวกขยะใกล้ๆตัวท่านกวาดแม่งทิ้ง ไอ้พวกขยะใกล้ตัวท่านกวาดทิ้งให้หมดครับแล้วปราบแม่ง ท่านอีกสิ่งนึงที่ท่านทำนะ ท่านสนับสนุนเกษตรกรแล้วปิดประตูบ้านหยุดเอาของจีนเข้าก่อน พอท่านปิดประตูบ้านปุ๊บนะหยุดเอาผักผลไม้จากจีนเข้าเอาท่านเอาคะแนนเสียงก่อนครับสี่เดือนนะ หยุดเอาผักผลไม้จากจีนหยุดเอาสินค้าจีนเข้าตรวจสอบแม่งให้หมดเก็บภาษีแม่ง ถ้าไม่เก็บภาษีก็ทำให้แม่งยากทำให้แม่งเข้ามาลำบากเข้ามาไม่ได้ถ้าถ้าถ้ากลัวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะ ถ้าท่านกลัวว่าท่านปิดแล้วมันจะปิดบ้างท่านไม่ต้องไปกลัวครับ มันไม่ปิดหรอกครับเพราะมันมีคนที่อยากเอาไปขายเยอะ นะครับท่านเชื่อผมพอท่านปิดปั๊บเดี๋ยวแม่งแม่งมาเหมาทุเรียน ไอ้เหี้ยผลไม้ไทยเนี่ยแม่งมาเหมากันเยอะแยะปิดแล้วเคลียร์ไอ้พวกชั่วนี่ออกไอ้พวกที่มาซื้อสวนทุเรียนสวนนู่นสวนนั่นสวนนี่แล้วปลูกส่งไปเองเนี่ยท่านจับไอ้พวกนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวไอ้คนของมันอ่ะที่มันนายทุนอีกเยอะแยะครับคนจีนน่ะที่แม่งอยากจะมาซื้อของเรามีอีกเยอะ เยอะแยะ คนแม่งมีเป็นเหี้ยเจ็ดแปดร้อยล้านคนมันไม่ใช่พันห้าร้อยล้านคนประมาณเจ็ดแปดร้อยล้านคน แม่งแม่งมีมาซื้อแค่ แม่งมีนายทุนวิ่งเข้ามาบ้านเราสักสองสามหมื่นคนน่ะของบ้านเราแม่งหมดประเทศแล้ว ไม่พอกินหรอกพวกมันน่ะ นะครับ ตอนนี้ทำอะไรก็ได้ครับประเทศเรานี่แม่งเนื้อหอมสุดๆตอนเนี้ย ประเทศเรานี่เป็นประเทศเนื้อหอมเพราะว่าใครจะทำอะไรแม่งต้องมาง้อเราจีนแม่งอยากจะใช้เราเป็นฐานส่งออกแม่งก็ต้องง้อเรา งั้นกูไม่ให้ทำอ่ะทำไมอ่ะถูกป่ะ มึงมึงไปมึงไปทำที่ลาวเด้มึงไปทำที่กัมพูชาเด้มึงไปทำที่เมียนมาเด้ถูกไหม โอ้วิธีง่ายๆครับวิธีง่ายๆที่จะที่จะเอาตัวรอดวิธีง่ายที่จะสร้างคะแนนเสียงโดยที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับอันนี้ผมแนะนำนะ แต่แต่ว่าไอ้เรื่องตำรวจเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับผมขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง